สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้านี้ที่บ้านแม่แดงจ้ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ นี่จ้ะ วันนี้รวมญาติจ้ะ
เผาเด้อ
น้องชายแม่แดงมาจากกรุงเทพฯ จ้ะ กินข้าวเช้าจ้า อันนี้อาหารว่างค่ะ
อาหารว่างเหรอ อันนี้ไม่ว่าง มาดูใกล้ๆ อันนี้ก็แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงจ้ะ
อันนี้ก็กุ้งเผา
จานเจอกันของเมีย
อันนี้ก็แกงเขียด อ่อมเขียด
แกงอ่อมเขียด
ต้มไก่
ต้มไก่ ต้มไก่แต่ว่าได้ใส่สมุนไพรเนาะจ้ะ
มันใส่
อันนี้อ่อมเขียด
อ่อมเขียด ของชอบอัน
โอ้ย อันเพิ่นบ่กินเขียดน้อยนั่น
อันนี้ก็ทอดไข่ได้เนี่ย
จอนนี่เพิ่นบ่กินเขียดน้อยนั่น แซ่บบ่จ้าแม่แดง
แซ่บ
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันจ้า
เอามาจัดการแก้หินมาไว้แล้วหัวมันแล้วเดี๋ยวเราอีกไอ้เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวมึง
เอาขอคิดก่อนเนี่ย ครับ ขอว่าครับ
กินข้าวมาเลยนะ
ยัง
เอากูอิ่มนะ เออ ลงเตอร์อ่ะ ลงเตอร์นี่ เอาน้ำมาเทจะด้วยมันเบิดนะ ได้ไข่มดแดงมันผสมขี้หินบ่ะ
เพราะมันเจ็บว่ะ
แต่พี่เอ็นมันหนักกองอันนี้นะคณะกูเลิกได้หนึ่งนะ กูว่ามึงผสมขี้ดินบ่ะ
นั่นมันก็ความมันโหมันแกงบ้านหนาว
มีเลือกโคตรเลยขี้หิน กินทั้งเลือกกะยำ มันนั่นก็ตีแต่บ่เข้า เข้ากูก็เก็บ
หนูกินข้าวยังคะ
สูงมันกัน
อิ่มแล้ว
เอาลงหนาวแล้ว
นั่นแหละมันเก็บเนี่ย
มันบอกว่า
ครับ นะ ครับ เราก็ช่วย
เอาสิหม้อเหนียวเลยมึงเนี่ย
เอ้า พี่ตั้มทำไมน้องไม่ลงมา
ไม่ลง ยังอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวน้องมา
นี่แล้วมันหมู เดี๋ยวลองไป โอ้ย สุดยอดเลย เอาแบบนี้แหละ ลองนี่แหละ แล้วเล่นคนเดียวเนี่ย
จ้างเดียว
มันก็เหนียวแฮงอยู่บ่ป้าแดงที่ข่อยมานั่นน่ะ ตัวเขาคนน่ะ มันก็เหนียวแฮง
อันนั้นแล้วเขาคนหมดน่ะ ได้ไปกินเขาน่ะ คนนี้นะ
อันที่เขากัดมัน นั่นแล้วเขาน่ะ เราบอกว่า อัน
เปรี้ยว
ดีลงสีผมก็มีแล้ว
เอาไป
มันแก่ก้าว
ถุงมานะน้ำตาล
หนูนอนไหนเมื่อคืน
หลายหวานเนาะ
นอนในมุ้งนอนในมุ้งเหรอคะ
ใช่ แล้วเขาก็มานอนในมุ้งกับหนูด้วย
หนูไปไหนกับพ่อมาเมื่อคืน ไปเที่ยวเหรอ
ไม่ตามเกินเลย
หาพี่เขา
คนแล้วมันลงอยู่
ล้างหนูเหรอ
ล้างแล้วก็เก็บแค่ ก็หลายเกินเฮ็ดเนาะย่ำเลยจ้วจ้วมิดหิน
เดี๋ยวไปแซ่ลงมามันความสิคนไปอยู่เรื่องพวกไม้
ก็ฮุบ
มันมีพวกฮักไปเนาะ
ความมีเอาไว้ของ
มีพวกฮักไป
มันหนักเด้
เอาไป
แม่ถือให้
น้ำมัน
มันหลายแล้ว คือป้าเนี่ยแต่แกงให้มดแดงแล้วสิ บัวบัว
คือน้ำมันคนเนาะ
เอาเขาเป็นกา
เด็กหลุดไปแล้วอ่ะ
เอาเนาะ เอาก่อนเนาะ
ฟังไหมไม่
ถึงไม่กล้ากินไง
ไม่ใช่ จะบอกว่า
เห็นยายแดงบอกว่าเจอหินไม่กล้ากินเลย
อย่ามาถือเขียวสิ
จะบอกว่าไม่ใช่ของผมเมียนะ
ลำพังแค่ข้าวเหนียวยายแดงอย่างเดียวเหล็กหนูก็แย่แล้ว ไปหนูก็ขึ้นใส่รองเท้าไปเล่นกับน้องอ่ะลูก
รองเท้าหนู
ใส่รองเท้าสีแดงไปก่อนรองเท้าหนูพ่อตากไว้อยู่ลูก
ไม่เรื่องนี้เกี่ยวยัง
เอาลูกบ้างว่ะ
รองเท้าตากแดดอยู่โน่นอ่ะ ก็บอกให้ใส่สีแดงไปก่อนไง
เขาไม่รู้เนี่ย
งั้นก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องลงไป
แต่ถ้ามองนะเนื้อปวกมันหนักนะนะมันหนัก
มีกระดาษเช็ดมือ
เพราะว่า อาจจะเจตนาเนี่ยเลยหรือไม่รู้ว่าแต่ว่า ลองถามเขาดู ของเขานะของเขารวมว่าของคนที่ฟาร์มขายบอก
โอ้ยมันเลยเนี่ย เมื่อวาน เพื่อสุขภาพ
แล้วไม่ได้โทรมาหามึงบอกเมื่อวานเนี่ยเนี่ยทำหลุนเงิน
แต่ไอ้แง่แล้วบอกว่าเยอะมีแต่ใครอะไรเลยอันนี้ ที่เขามาเป็นที่ก็รวมนะ
น่าก่อนนะสร้างโง่มาก
เหลือ
ได้แล้วก็แล้ว
รู้ว่า ต้องถามเขา
ได้เขาจะโแล้ว ไม่ตายรู้น้องมันนะ ไอ้ตัว
มันดีแล้วมันมาเอ็นงานได้เหรอถามได้เผลอ ถ้าโทรเขามาเขาจะได้เงินแต่เงินน่ะมันยังมิดอยู่เนี่ย
แสดงว่าเขาไม่ได้มาเฮ็ดงานหรอแม่อายุมันบอก
มันกินหมูกระทะมันหมดเลยครับ
อันไม่ได้โทรไปไหนเนี่ยมาพักสักก่อน
แซ่บแล้วนี่มัน
หมูกระทะ
ไม่ได้
กินหมูกระทะนะ
แล้ว
อืม
มันมาสักก่อน
อร่อยอยู่
มาก่อนกินนั่นน่ะ
พรุ่งนี้ผมโทรนำเยอะนะ เขาไม่ได้ตื่นหรอก
น่าจะยัง
เดี๋ยวไม่บอก
ยังไม่ ค่อย เรียนนัว เรียนไหม ไป
แกงเลียดหน่อย
เรื่องแกอะไร อยากกินนะ เมนูแล้วว่าไปเอาเลยแล้วถ้าอะไร
ก้อยกระป๋อม
จัดมากระปอมว่ะ แบงค์ไปโรงเรียนว่ะ ยิงแม่นมาด้วยเนี่ยตะกี้แม่นด้วยโอ้ยยิงเลยตะกี้ สมัยที่น้อยแม่น เอียงมันไม่ค่อยพอทำที่รถน้อย
โอ้โห
น้อยคือว่า มัน
เอาก็จุดมุ่งเป้าหมาย
เอารถป่าไว้ตัวแฝงไว้นะโอ้ไม่ค่อยมีรถป่าทำไรจะลอยปลูกมันนะ เป็นนกเลยมันก็อยู่บ่อด้วย ไปเบิด ครับ นกมันมีว่ะ
แบงค์หัวมากินข้าว
เยอะเลยเรา
ไม่แม่นหรอ
ไปเลี้ยงลูกจ้า
น่ะ ตามันบอกไอ้แบงค์มันบอกว่าไปอยู่มั้งเดี๋ยวดูก่อน
ฮะ ก็ เต็มครับ
เพื่อนมันไม่มูเนาะ ของเล่น
นี่จะมานานเลย จะเรียนเลย ของได้ต้องลองพูดนะถ้าเราแรงก็ แยกรถมาเลย ชั่วโมงเดียวค่อยมั้งเนาะ ทำนวดนะ นวดชั่วโมงเนาะ แต่มันจะ ไม่ไปแล้วทำนวดวะ ไปไหนวะ ไปที่ท่าที่บัว เขาเรียกเมื่อวะ เรื่องอะไร เรื่องเดือนมาไปเที่ยวเดียว
แจนมาเปลี่ยนเสื้อผ้าลูก
มาล่าสุดเพิ่งจะมาบ้านล่ะ
ตั้งแต่อยู่แล้วก็กุ้งพาไป
โทรศัพท์เพิ่นเปิดทิ้งไว้
พี่ไป พี่ทางนี้
ไปยังลุงเนี่ย
เดี๋ยวไม้จะสไลด์ลงมาทับ เล่นกอง
เออ กองนี่อันตรายเลย
แล้วมาเล่นไงวะ มาเล่น มาดูสวนดอกไม้มาเร็ว เร็ว มีผีเสื้อ มาเร็ว
ผีเสื้อมีฟองไม่มีหรอก
เอาคนรักเนี่ย เนี่ยมันมาเนี่ย เอ็มไม่เป็นเนี่ย
ก็รับสายครับ
น้อง
คอยคอยตาม
เก็บกันได้ไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
อยู่
ได้ไหมไม่จำไม่ได้
เมื่อวานนี้ค่ำๆ ยังไม่แลงมืดๆ นะ
ครับ โอ้ย เข้าที่สุด มองขาดเลย อันนี้สูงกว่ารถแบงค์ รถแบงค์นี่ขนาดนั้นมันเหมือนว่า 80 กว่า เก้าเดียว ตัวที่ซ้ำเจ้านายนี่เหนือคนเก่าที่เคยขับรถ <laughs> แล้วร้อย เออ โอ้ย คือรถที่จะเอียงข้างรถอ่ะ ขึ้นจะทีอ่ะ รถเอาพาดอ่ะ คนจีน
โอ้ย เสียค่าสแกน
ไปคนจีนเลย
งานมันเหรอ
มันเที่ยอะไรมา
เราไปเรียกโตแล้วมันนะครับ
ที่ผมสาม เดี๋ยวที่เขาก็มาเลยวันไหนเรียนรถอะ งามนะ